ไป
กลับมานี้ เอออ่ะลองยกค้างไว้ดิ อึ๊ก หมุนกลับทางนี้เหมือนเดิม เหมือนที่เราดึงกันเนี่ยลองหมุนเอง อึ๊ก เออไปไปยกล้อ ยกล้อไว้ฮึ ฮึ ฮึ เออดีมากดีมากเอายกล้อเลย เออ อ่ะทีนี้หมุนกลับหมุนกลับด้วย หมุนกลับทางนู้นหมุนกลับทางนู้นหรือหมุนเอาแขนเวี่ยงมาแขนเวี่ยงหมุน เออโอเคไปยกล้อต่อ ฮึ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  ฮึ ดีดีดี เออเออเออโอเคดีดีเอาอีกเอาอีก หมุนทางนี้หมุนทางนี้หมุนทางนี้
หมุนมาหาพี่หมุนมาหาพี่
หมุนทางนี้ ยกหมุนทางนี้ เออเอาอีกเอาอีกเอาอีกหมุนอีก อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงครับเอาอีกฝั่งนึง อ่า เล็งไว้ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งลงนะอย่าเพิ่งลงนะ อย่าเพิ่งลงนะ อ่าทีนี้จะลงก็เหยียบลงมาเลย
ตับปล่อยมือนะ
เหยียบลงมาเลย
เหยียบลงมาหนึ่งสองสาม
เฮ้ย ลงมาเลย เหยียบลงมาเลยเหยียบไว้ตรงนี้ก่อนเหยียบไว้ตรงนี้ก่อน
หนึ่ง
เออแล้วเหยียบลงมาเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่ล้มไม่ล้มทำได้เดี๋ยวจะจับให้ดูก่อนนะ
อยู่
อ่ะโอเคนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้อ่ะนับหนึ่งสองสามไป เออยกหมุนกลับกลับไปมือด้วย เออเออ
สาม
เออทีนี้ก็มีจับข้างหลังเหมือนกันนะเราเอามือลงไปข้างหลังตรงนี้ก็ได้ นี่ มือด้านหน้าเปลี่ยนจากมือด้านหลังมือด้านมือด้านนี้ข้างหลังจับข้างหลังอ่า
มันจะไปก็มา
อ่าใช่ กดลงมาหนึ่งสองสาม
แบบนี้ไกลกว่า
ตรงนี้พอนะโอเคหนึ่งสองสามไป โอเคไหนเลี้ยวกลับยกยกกลับมา
สองสาม หนึ่งสองสาม
เอาเท้าวางก่อนเท้าวางก่อน
ไกลกว่า
หนึ่งสองสามไป ได้แล้วไป
นี่
ทำไมเสียงหายไป